จ๊ะเอ๋สวัสดี ไม่ได้ถ่ายคลิป vlog นานมากหนึ่งปี จริงๆ ควรจะถ่ายคลิป vlog ตั้งนานแล้ว เพราะว่าเราตั้งใจว่าจะถ่ายคลิป vlog ทุกๆปีเนาะวันนี้เป็นวันที่ สิบสาม ตุลาช่วงเวลาตีสี่ครึ่งนะคะผม จริงๆ เวลานี้พีเคควรที่จะทำงานหรือไม่ก็ดูอะไรไปเรื่อยเนาะช่วงนี้พีเคทำงานอย่างเต็มตัวแล้ว แล้วก็มันไม่มีอะไรทำมาก แล้วพีเคก็คิดอยู่ว่าเฮ้ยเราไม่ได้ถ่าย vlog นานมากเลยทุกคน แล้วก็มาอัปเดตชีวิตหน่อยว่า จากปีที่แล้วพีเคได้ออกไปข้างนอกอยู่บ้านของตัวเอง แล้วตอนนี้พีเคได้มีคอนโดแล้วนะคะผมเช่ามาเนาะเช่ามาแห่งแห่งหนึ่งซึ่งดูสิ คือว่าดีใจมากๆที่ตัวเองทำได้ขนาดนี้ปีนี้คือว่าสำเร็จได้หลายอย่างมาก ขอโทษด้วยละกันนะคะที่ไม่ได้อัปเดตตัวเองเลยว่าชีวิตเป็นไงบ้างไม่รู้นะ ว่ายังมีคนติดตามไข่บอลหรือเปล่า ลืมกันไปหมดแล้วใช่ไหม <laughs> แล้ววันนี้จะมีแผนปกติพีเคตื่นสายตื่นช่วงบ่ายๆวันนี้จะพาเดทกับตัวเองหนึ่งวันนะคะผมเราจะไปเที่ยวคนเดียวทำอะไรคนเดียวแล้วก็ใช้ชีวิตเป็นที่พีเคจะปิดโซเชียลทุกอย่างปิดแชททำงานปิดแชทเพื่อนอะไรแบบนี้เพื่อแบบว่าพักผ่อนหย่อนใจตัวเองปกติแล้วว่าพีเคเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าปิดแชทใครนะเพราะว่ามีคนทักหานาพีเคมีคนทักหาโทรหาอะไรเยอะพีเคจะเป็นคนที่ตอบตลอดไม่กล้าปฏิเสธแต่วันนี้พีเคว่าจะพักกับตัวเองจริงๆแบบจะไม่ให้ใครติดต่อได้คือกูจะปิดทุกอย่างเลยแล้วเราก็จะมาคุยกับมนก็นะคะผมแต่จะไม่บอกว่าเราจะไปไหนกันบ้างโอเคมันคุยนานละเราก็ควรที่จะพักผ่อนนอนแล้วนะเนาะตีสี่ครึ่งก็ควรจะพักผ่อนนี่นี่นี่ดูสวยปะ สวยปะพีเคมีคอมแล้วนะคะผมไม่ได้ใช้โน้ตบุ๊กละพีเคแล้วก็ใช้โน้ตบุ๊กมาโดยตลอดนะตอนนี้ก็ใช้คอมโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันตอนช่วงบ่ายนะคะผมเจอกัน โอเค ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงครึ่งแล้วนะคะเพื่อจากคอนโดตื่นสายมากวันนี้ตอนแรกคิดว่าจะตื่นประมาณเที่ยงบ่ายหนึ่งตามปกติ แต่วันนี้อ่ะฝนตกอากาศเย็นมาก แล้วพีเคก็เพิ่งตื่นสายแล้วไม่เป็นไรช่างมันเถอะตอนนี้เรามาอยู่ใกล้ๆที่ห้างคอนโดนะคะผมก็มาหาอะไรกินร้านที่พีเคชอบกินนะคะผมพิซซ่าละกันพิซซ่าไม่ได้ได้กินนานมากไปที่วาร์ปไปร้านกันแล้วกันเนาะมาแล้วทุกคนดูสิเคสั่งทงคัตสึนะคะผมลาไข่แล้วก็ซุมิโซะ คือไม่ได้กินแบบนี้นานมากเลยอ่ะปกติพีเคจะกินข้าวกับเพื่อนแต่วันนี้พีเคได้กินข้าวคนเดียวแล้วก็ไปเที่ยวคนเดียวนะเขินพีเคไม่ได้ถ่าย vlog นานแล้วแบบกูก็ไม่คิดว่ากูมีคนในร้านเยอะมากทุกคนหวังว่ารอบนี้จะกินหมดนะ กูว่าละกินไม่หมดสองร้อยยี่สิบเจ็ดบาทพีเคจ่ายตังค์แล้วก็เดินทางกันนะคะผมไปขอโทษจะไปจ่ายตังค์แล้วก็ไปเที่ยวกันเถอะ คือทุกคนแผนเริ่มมีแล้วจะเหมือนคลิปปีที่แล้วก็ไม่ได้นะเว้ยคือพีเคอ่ะตรวจสอบฝนฟ้าอากาศเว้ยพีเคก็คิดว่าเอ้ยฝนตกอยู่แล้วก็จะไปเที่ยวที่พีเคอยากจะไปแล้วแม่งฝนตกหนักมากแล้วพีเคก็เลยแบบเฮ้ยเราจะมา fail ไม่ได้เว้ยแบบเออโชคดีว่าพีเคคิดในแง่มุมต่างๆแล้วก็มีแผนอะไรหลายอย่างพีเคก็เลยว่าแบบไม่เป็นไรถ้าเราไปตรงนั้นแล้วยังฝนตกอยู่ก็เปลี่ยนแผนไปที่อีกที่นึงละกันที่พีเคเมื่อก่อนไปประจำแล้วนานๆทีตอนนี้ก็ ไปทำอะไรดีวะไม่ชอบฝนตกเลยเพราะว่าเวลาฝนตกทีไรมันจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นมาทำให้พี่เครู้สึกว่าฝนตกก็ช่างมันแม่งเราเด็กมาคันทีขนาดนี้เอากูอยากดูนานกันเนี่ยนะเราก็ต้องไปให้สุดสิวะโอเคเดี๋ยวเดินทางกันต่อละกันว่าตรงนั้นจะฝนตกไหมแต่มาถึงแล้วสรุปก็คือมาแผงที่สองนะคะคือตอนนี้อยู่ที่ เอ็ม บี เค ค่ะไม่ได้มาประจำมากทุกคนวันนี้มีเหมือนมีจัดคอนเสิร์ตอะไรด้วยค่ะทุกคนแล้วฝนตกขึ้นขึ้นอยู่ตกไปดูดิ แม่งเอ้ยฝนตกอะไรตอนที่กูอยากมาเที่ยวเนี่ยไม่เป็นไรถือว่าพีเค happy happy มากวันนี้ถึงแม้ว่าหลายคนมันบอกว่ามันดูไม่สวยนะแต่รู้สึกว่าบรรยากาศมันค่อนข้างเย็นสบายแล้วก็ดีด้วยเนาะเฮียเอ้ยเดี๋ยวกูจะไปทำอะไรดีวะคือเมื่อก่อนนะพีเคอะมาบ่อยมากตอนนั้นอะพีเคอะมานัดเที่ยวกับเพื่อนแล้วก็มานัดคุยงานอะไรกันแบบนี้นะจะมา เอ็ม บี เค บ่อยมากแล้วก็กลับกลับทีก็กลับกลับดึกแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรแบบเนี้ยมันจะมีร้านคาราโอเกะร้านหนึ่งที่พีเคอะไปร้อนจามเกะแมวเว้ยอันนี้แนะนำได้นะคือใครที่นัดเพื่อนออนไลน์ก็ไปที่ร้านเก็บแมวกันได้เพราะว่าพีเคอะไปโดนที่ร้านแกะแมวบ่อยมากแต่ พีเคอะจะชอบไปโซนหนึ่งโซนข้างบนสุดโซนข้างบนสุดก็จะเป็นพวกแบบว่าโซนเล่นเกมโซนบอร์ดเกมอะไรแบบเนี้ยแล้วก็อีกโซนหนึ่งโซนมือถือพีเคติดมาจากเพื่อนเพื่อนสนิทคนหนึ่งนะคะผมอ่ะไม่ต้องเดาหรอกว่าใครกูว่ามันมันคนต้องแบบมันต้องดินคากูอีกแล้วเหรออะไรแบบเนี้ยใครว่าอะไรแบบเนี้ยโซนโซนมือถืออะตอนแรกพีเคไม่ค่อยได้ไปดูเท่าไหร่แต่พอด้วยความคิดว่าเราไปกันบ่อยๆใช่ไหมติดเป็นนิสัยก็เลยก็เลยติดนะคะผมเมื่อก่อนยอมรับนะว่าเอออยากไปเที่ยวอยากไปอะไรอยากไปบ่อยพอมาอยู่อยู่ด้วยตัวเองมาใช้ชีวิตด้วยตัวเองจริงๆเออกูกลายเป็นคนที่ติดอยู่ห้องแล้วอ่ะไม่ค่อยอยากออกไปไหนแล้วอ่ะเรานิสัยเป็นแบบไหนเรามาใช้ชีวิตมันก็เป็นแบบนั้นเหมือนเดิมอะเนาะรู้ละพี่เคว่าจะทำอะไรดีอ่ะเราจะไปไปดูพวกของสะสมทุกคนน่าจะแบบชอบดูของสะสมอยู่แล้วพีเคก็ชอบเหมือนกันแต่พีเคเป็นคนที่ได้แค่ดูถ้าแบบชอบมากจริงๆก็อาจจะซื้อเป็นพวกของอนิเมะ อามันหนาหรืออะไรแบบนี้ช่วงนี้พีเคดูอนิเมะมันหนากันเยอะมากก็เลยไปสนใจอะไรพิเศษนี่ไงโซนมือถือแต่พีเคไม่ได้มามาที่ตรงนี้นะแต่เรามาที่บนสูงสุดบนสูงสุดเห็นปะเออเห็นแหละไว้เฮ้ย จำไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ my god โอ้ my god เปลี่ยนไปเยอะมากเลยอ่ะอ๋อตายแล้ว ทำตัวในเนี่ยอ๋อนี่ไงเบเฮาเบเฮาที่ที่เขาย้ายมาเปิดตรงนี้ไอสาขาแรกสวยป่ะ สวยสวยสวยเออเดี๋ยวพี่เคไปหาอะไรกินของหวานของหวานเป็นสิ่งที่ห้ามไม่ได้เราเพิ่งผ่านไปโนบิโนบิพีเคชอบกินมากๆนานๆทีจะได้กินเพราะว่าช่วงนี้งบของหวานน้อยลงแล้วก็กินอะไรที่เป็นแบบพวกชามากกว่านานๆทีจะกินเดี๋ยวเราไปสั่งซื้ออะไรกินก่อนทุกคน เคได้ของมาแล้วนะคะผมจริงๆเกือบเกือบไม่ได้กินนะเนี่ยเพราะว่าเขารับเงินสดแล้วพี่เคมีเดินสดแค่ไม่กี่บาท ยันร้านนี้ยังมีการรับเงินสดอย่างเดียวเลยเหรอเนี่ยก็เดี๋ยวพีเคหาที่นั่งเล่นแล้วก็มาคุยกันแล้วก็เดี๋ยวพีเคคิดใส่ตอนดีว่าเราจะมาทำอะไรต่อดีนะคะผมแต่พีเคอยากจะดูหนังอยากดูหนังมากมันมีสองเรื่องที่พีเคดังเลยยามาดาอาเลเวลเก้าสิบเก้าพีเคดูอนิเมะแล้วมาดูซ้ำไปสองรอบก็สนุกแล้วก็โดราเอมอนโดราเอมอนภาคใหม่นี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 ่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู นี่นี่นี่ขึ้นขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยจะดูหนังดีไหมหรือจะไปเล่นโซนที่เล่นเกมพีพีที่แบบว่าอึ้งว่าแบบเชี่ยโหไม่ได้มานานปกติแล้วพี่เคจะมากับเพื่อนเว้ยปกติคนเดียวพีเคจะเงียบมากเลยนะพอถ่ายคลิปอะไรก็จะรู้สึกว่าเหมือนเราคุยกับเพื่อนตลอดเวลาว่าแบบเราจะไปทำอะไรดีแต่อยากไปอีกโซนหนึ่งมากกว่าที่พี่เคบอกว่าจะไปดูของสะสมที่แบบว่าเคยอยู่อยู่ครั้งหนึ่งคิดถึงคิดถึงมากคือแบบพี่เคไม่ได้ไปนะ เม เฮ้ยมีวีคูเปอร์ด้วยเชี่ยมีวีคูเปอร์ด้วยเอ้ยน่าจะใกล้ขืนแล้วแหละเดี๋ยวพี่เคขอกินน้ำด้วยเฮ้ยเปลี่ยนไปเยอะมากเลยอะโซนที่พี่เคแล้วมีคนเล่นบอร์ดเกมกันเยอะมากไม่อยากเล่นบอร์ดเกมอะแต่กูไม่มีเพื่อน นี่ไงนี่ไงอ๋อเขาเปลี่ยนโซนแล้วอ๋อนี่ไงเขาเปลี่ยนโซนมาย้ายอยู่ตรงนั้นจำได้มันจะมีตรงนี้อ่ะเดี๋ยวพี่เคจะเล่าให้ฟังทุกคนไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นโซนเกมที่แบบว่ามันเล่นกันเยอะเยอะมากแล้วแบบพวกตีกลองตีอะไรเว้ยแล้วเขาย้ายไปแล้วเว้ยเป็นเป็นร้านร้านนี้ที่พี่เคเคยมาดูกับเพื่อนประจำแล้วเราไปดูกันดีกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะห้ามเอาของกินไปข้างในนะคะผมเพราะว่ามันจะเสียหายกันได้โอเค ใครใครรู้จักเรื่องนี้บ้างเพิ่งดูจบไปหวานหวานมากหวานฉ่ำมากเราประกาศภาคสองนะคะเราประกาศภาคสองอันนี้โคนันโคนันโหใครชอบโซนโคนันนี่แบบอันนี้ลิขสิทธิ์แท้เขาหมดนะทุกคนมีลิขสิทธิ์แท้เลยอันนี้มิกูอ๋อนี่ไงใครที่ชอบเล่นเกมพวกแบบว่าก็ดีดนตรีอะไรก็ไม่รู้มันจะมีช่วงหนึ่งที่พี่เคคุยกับคนในดีเว้ยเขาเล่นกันแล้วแบบแบบสนุกมากเฮ้ยเดี๋ยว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 เกิดใหม่เป็นลูกโอชิภาคสามกำลังจะมาปีปีหน้าแล้วพี่เคติดตามสองภาคเลยแล้วก็ติดนานมันอะอะไรเรียบร้อยแล้วรับรอง <laughs> อบอุ่นหัวใจมากเฮ้ยไม่มีอากาเนะจริงดิเฮ้ยทำไมเขาทำร้ายกับเราแบบนี้อันนี้เป็นอะไรอ่ะอันนี้เข็มกัดเนาะเข็มกัดเฮ้ยอากาเนะไม่มีจริงดิอ๋อนี่ไงอากาเนะ แต่ต้องสุ่มเอาอ่ะทุกคนดูนี่เนี่ยเนี่ยพีเคมินตัวนี้จะบอกว่าพีเคไม่ค่อยเซียนเรื่องการสุ่มดวงเท่าไหร่นะครับผมสุ่มดวงกับคนอื่นอ่ะดวงดีแต่สุ่มดวงตัวเองเป็นเหี้ยไปหน่อยทุกคนพีเคเจออะไรรู้ไหม ฮอนไกสตาร์เร็วอ้ายนานดีมากเลยดูดิทุกคน สวยมาก สวยมากมากทุกคนช่วยพีเคด้วยพีเคพยายามห้ามใจตัวเองแล้วเว้ยงานดีมากอันนี้โปกาโปกาทุกคนทุกคนน่าจะชอบอันนี้มากที่สุด เฮอร์ต้ากับเหมยโอ้ ดูสิแต่พีเคอยากได้อยากได้อะไรรู้ไหมอยากได้เอวาไนท์ทุกคนเอวาไนท์ยังไม่มาอุ้ยอันนี้สวยอันนี้สวยว่ะ ทุกคนนี้สวยมากอุ้ยดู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 สวยมากโอ้ my god เฮ้ยเฮอร์ต้าเฮอร์ต้าเฮอร์ต้าพีเคอ่ะพีเค main เฮอร์ต้านะทุกคน main เฮอร์ต้าแบบอ๋อนี่ไงซองเกเฮนชินแต่พีเค main โคโคมิโคโคมิอ่ะไม่ค่อยจะมีทุกคนโคโคมิแบบซึมมากเลยอันนี้น้ำไฟฟ้าอันนี้น้ำแข็งน้ำแข็งอันนี้น้ำแข็งอันนี้ไม้ <laughs> ไม้เพื่อผมมาจากไหนอันนี้อันนี้ลมแล้วไม้อันนี้หินอันนี้ไฟอุ้ยดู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 ดิน่ารักมากเลยอันนี้คืออะไรวะอ๋อสมุดเหรอแฟ้มแฟ้มสมุดว่ะทุกคนโอ้ อันนี้อยากจะบอกว่าเป็นลิขสิทธิ์แท้ลิขสิทธิ์แท้จาก official เลยนะทุกคนดูสีสวยมากอันนี้ไงฟูริน่าพูดถึงฟูริน่าทุกคนดูสวยมากกี่บาทวะสองร้อยแปดสิบบาทว้าวโอ้โอ้ดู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  อ๋อมันจะเป็นกิตเกอร์ติ๊กเกอร์ดูดิอุตส่าห์ได้เจอโซนที่พีเคอ่ะจะได้โอกาสเสียตังค์นะกูกลับไม่เจอสิ่งที่อยากได้เท่าไหร่ ทำตัวเองไว้ก่อนโอเคครับเดี๋ยวขอดูของกันไปเรื่อยๆกันเนาะ พีเครู้แล้วว่าจะซื้ออะไรจำต้นคลิปได้ป้าที่เราคุยกันว่า <laughs> กาชา เห็นหน้าแบบนี้กูจะสุ่มเหรออยากลองสุ่มดูเว้ย <laughs> เอาอันไหนดีวะเคจ้องขนาดนี้ทุกคนน่าจะรู้แล้วเอาอันนี้แล้วกันเอาอันนี้อันนี้อันนี้อุ้ยอันนี้น่ารักน่ารักโอเคห้ามตัวเองไว้ก่อนโอเคเดี๋ยวพีเคไปแลกเหรียญแป๊บนึงนะทุกคนโอเคทุกคนพีเคแลกมาละสามตู้เสียหายทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบเคครับ สองร้อยอ๋อเขาก็มีบอร์ดนี่หว่าทำไมกูไม่ดู อันนี้ดอกที่หนึ่งนะคะทุกคนเปลี่ยนลูกสองเข้าไปเนาะ อันนี้สอง สี่อันนี้สี่ร้อยเยนก็ต้อง อ่าสี่เหรียญเนาะ โอเคต้น ได้แล้ววะ ได้อะไรวะ เชื่อพีเคยังทุกคนได้ตัวนี้ แล้วน้องชอบคือสุ่มให้น้องสุ่มให้ใครเล่นได้แต่สุ่มให้ตัวเองไม่ได้ต่อไปอ่าตัวนี้ตัวนี้ อะไรมาคะ โอ้ยน้องน้องสีฟ้าน้องสีฟ้าอันนี้พีเคอยากได้อยู่พอดีว่ะไปคุยกับน้องอีกตู้สุดท้ายละที่พีเคอันนี้ตู้ที่พีเคอยากได้นะทุกคน ได้อะไรอ่ะ <gasps> สีฟ้าไอ้ข้างข่าวเหรออ่ะอย่างน้อยได้สีที่ตัวเองชอบแล้วกันโอเคชักกาชาปอนนี้ได้มาครบสามอันแล้วเสียหายไปห้าร้อยห้าสิบบาทคุ้มคุ้มจริงๆเนาะโอเคทุกคนตอนนี้พีเคมานั่งพักกินน้ำนะคะผมแล้วก็พีเคได้ตัดสินใจแล้วว่าพีเคจะไปดูหนังโดราเอมอนนะคะผมเป็นตั๋วรอบสุดท้ายหนึ่งทุ่มสิบนาทีนะคะผมเดี๋ยวมารีวิวให้ฟังละกันเนาะพีเคเพิ่งไปดูโฆษณาโดราเอมอนอยู่ตรงหน้าพีเคตรงนั้นพีเคอ่ะมีความฝันว่าตอนเด็กๆอ่ะอยากดูหนังโดราเอมอนในโรงหนังสักครั้งในชีวิตปกติก็จะดูแต่ในเว็บดูแต่ใน Netflix อะไรแบบเนี้ยในตามในเว็บอะไรแบบเนี้ยรู้สึกว่าเห็นปีนี้มีคนคือคือเรื่องโดราเอมอนมามีแบบนักพากย์แบบคนดังๆกันเยอะมากแล้วรู้สึกว่าทุกคนแบบว่าเฮ้ยเติบโตกับโดราเอมอนกันมากเลยอะแล้วพี่เคเป็นคนที่ซึมนะเพราะว่าพี่เค อยากมีเพื่อนแบบโดราเอมอนกับโนบิตะ แบบรู้สึกว่าพี่เคเป็นคนที่มีเพื่อนน้อยมากๆทุกคนแล้วแบบพอเห็นโนบิตะกับโดราเอมอนอะมันทำให้พี่เคได้แบบ อยู่ต่อได้เพราะการ์ตูนเรื่องนี้จริงๆอะคอยดูการ์ตูนแล้วแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราไม่เหงาเราไม่เหงาที่ที่จะอยู่คนเดียวอะไรแบบเนี้ยก็เลยตัดสินใจว่าดูโดราเอมอนกันดีกว่าเดี๋ยวพี่เครีบไปดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวมารีวิวให้ฟังนะคะผมว่าจะเป็นยังไงเนาะ เป็นความฝันของตัวเองที่พีเคอยากดูหนังโดราเอมอนในในโรงเนาะก็ถือว่าเติมเต็มเติมเต็มความฝันในชีวิตอะเดี๋ยวนะคะให้เล่าให้ฟังปีที่แล้วที่พีเคลงคลิปว่าปีที่แล้วอ่ะค่อนข้างแย่แล้วตอนนั้นอ่ะเจอช่วงเวลาที่ค่อนข้างแย่แบบเป็นทั้งอาทิตย์เว้ยพีเคเพิ่งไปย้อนดูคลิปตัวเองเก่าๆคลิป vlog ว่าแบบเราถ่ายคลิป vlog แบบเราไม่ได้ enjoy เราเราแบบว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าชีวิตเราเป็นยังไงบ้างที่เราตัวเองไปดูอ่าคลิป vlog ตัวเองเราเรารู้สึกแบบซึมนะแบบเราเหนื่อยขนาดนั้นเราทำได้ไงวะอะไรแบบเนี้ยแล้วมีช่วงตอนท้ายที่บอกว่าพีเคตกงานพีเคไม่มีงานทำความฝันของพีเคมันไปไม่ถึงไหนเลยมันดู fail ทุกอย่างใช่ไหมพอกลับปัจจุบันพีเคกลับมามองดูตัวเองยอมรับตรงๆนะก่อนที่มาอัดคลิป vlog อะก็แย่เหมือนกันก็คือว่าช่วงนี้เจอเรื่องเจ็บปวดเจอรู้ความจริงรู้อะไรมาแต่พีเครู้สึกว่าพอโตโตขึ้นอะไรมากก็เลยรีบจัดการได้ไวแล้วก็รู้สึกว่าอยากทำเพื่อตัวเองมากขึ้นปกติทำเพื่อคนอื่นมามากพอแล้วแล้วแบบพอให้กับความรู้สึกกับตัวเองมันรู้สึกแบบเฮ้ยมันดีมากแล้ววันนี้เป็นแค่ที่พีเคจะอารมณ์เสียแบบอุ้ยกูไม่ได้ไปเที่ยวที่พีเคอยากไป อ่ะตอนแรกพีเคอ่ะอยากไปสวนรถไฟเพื่อจะไปปั่นจักรยานเพื่อมาชมวิวอ่ากรุงเทพแบบอากาศสดชื่นพีเคก็อยู่กรุงเทพเลยเราอยากปั่นจักรยานอะไรแบบนี้อยากอยู่ธรรมชาติอ่ะเพราะว่าแบบบางโซนของกรุงเทพมันก็ไม่ได้มีธรรมชาติน้อยมากๆแล้วพีเคเห็นฝนตกตอนแรกพีเคก็คิดนานเลยเชี่ยเชี่ยเชี่ยทำไงดีทำไงดีวะแล้วแบบว่า ก็ไม่เห็นจะเป็นไงดิแล้วมีสิ่งที่เราอยากไปก็คืออยากไปดูหนังอยากไปดูของสะสมคือวันนี้เสียเงินเยอะมากแต่พีเคไม่รู้ทำไมพีเค happy มากๆปีที่แล้วพีเคบอกว่าไม่มีตังค์เพราะว่าพีเคต้องวางแผนคิดหนักใช่ไหมปีนี้พีเคมีการงานมีรายได้พีเคสามารถซื้อโดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิดแต่พีเคก็ต้องต้องจัดการตัวเองนะเว้ยทุกคนทุกคนมันก็มีเรื่องที่แบบว่าเราเครียดเรากังวลเป็นเรื่องธรรมชาติของเราอยู่แล้วแต่วันนี้ happy จริงๆนะพีเคไม่ได้ฝืนนะวันนี้ happy จริงๆได้กินของอร่อยได้แบบได้ดูของได้แบบสุ่มกาชาแล้วแบบปกติพีเคไปกับเพื่อนมาโดยตลอดแล้วพีเคอ่ะไม่มีเวลาให้ให้เวลาตัวเองเลยวันนี้เป็นคือโอกาสที่ได้ให้เวลาตัวเองแล้วแบบโคตร happy แล้วอยากจะขอบคุณอดีตมากๆที่ตัวเองอดทนมากที่ในที่สุดที่ตัวเองที่จะแบบได้ทำมาขนาดนี้เลยอ่ะรู้สึกแบบขอบคุณขอบคุณตัวเองจริงๆมันมันซึมมากเลยนะตอนที่พี่เคได้ไปดูคลิป vlog ไม่รู้ว่าได้ใครได้ไปดูคลิป vlog คุคลิปหรือเปล่าแต่เมื่อนั้นเหมือนการเห็นการเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าจะอัปเดตแล้วก็คือว่าตอนนี้พี่เคทำงานบริษัทนะคะผมทำงานประจำ stream ยอมรับว่าช่วงนี้ไม่ได้ stream เลยเพราะว่า สองสาม เดือนที่ผ่านมาพีเคไปทำงานเสริมไปแบบว่าขายของไปขายของเจอเด็กแบบว่าเจอเด็กน่ารักน่ารักเพราะว่าพีเค พีเคอยู่ในห้องมันก็เหงาเนาะเพราะว่าพีเคไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกเลยสมมติว่าออกไปข้างนอกที่แบบว่าโดนเพื่อนมาด่ามากกว่ากูแบบคือแบบแอบแอบแบบหงุดหงิดนะเว้ยว่ากูจะนอนกูจะนอนอะไรแบบเนี้ยแล้วพีเคก็คุยแต่คนในดีคุยแบบว่าอะไรแบบเนี้ยแล้วไม่คือแบบเอ้ยเราก็ได้ออกข้างนอกก็ออกข้างนอกไปเถอะอะไรแบบนี้แล้วมันรู้สึกว่าแบบวันนี้ได้ปลดปล่อยตัวเองเต็มที่มากถ้าใครได้ไปเที่ยวกับพีเคพีเคก็จะแบบคอยสังเกตคอยดูเพื่อนแบบว่าใครชวนคุยก็คุยนะแต่พีเคจะเงียบมากกว่ารับฟังเพื่อนมากกว่าอะไรแบบเนี้ยแล้ววันนี้วันนี้หนาวมากเลยหนาวหนาวเราพูดว่าหนาวได้ไหมอะเราติดเที่ยวกับเพื่อนสนิท เนาะแต่ก็คือว่าอะไรที่ happy happy มากๆจริงๆเอ้ยเราก็คุยกันเพลินมากเลยว่ะเฮ้ยถ้าพีเคพูดเร็วพูดอะไรไปขอโทษด้วยมันรู้สึกแบบอะไรอะไรก็ไม่ได้แบบพูดออกมาพูดแบบนี้มาตั้งนานแล้วปกติก็ไลฟ์ไลฟ์เล่นเกมไลฟ์พูดคุยมาโดยตลอดเนาะลืมบอกไปว่าพีเคได้อัปเกรดกล้องด้วยอ่าเป็นกล้องแบบทำไมมันรู้สึกชัดจังเลยปีที่แล้วมันดูแบบโอ้โห มันเบลอๆอะไรแบบนี้ อันนี้ พี เค ใช้กล้อง iPhone iPhone สิบเอ็ด นะคะผม อันนี้ไม่ได้อวดนะ อันนี้ พี เค ซื้อไว้ เพราะว่าเอาไว้แบบว่าทำนา พี เค สายทำนาแบบมันต้องทำนาอะไรอยู่แล้วแบบนี้อ่ะเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มสี่นาทีละ เดี๋ยวเรา พี เค เราต้องไปเตรียมตัวแล้วแหละทุกคน เดี๋ยวจะมารีวิวกันอีกรอบ ขอบคุณขอบคุณมากๆจริงๆที่มาดูมาดูไลฟ์มาดูคลิปกันอยู่เนาะ ตัดต่อนี่เลยช่างมันเถอะ นะ อาจจะคลิปยาวแน่เลย เฮ้ยอย่าเบื่อกันนะเว้ยอย่าเบื่อกันนะเว้ย เดี๋ยวพีเคขอไปดูหนังก่อนนะครับ เจอกันเจอกัน สภาพ คนดูเพิ่งจบน้ำตาไหล ไอ้เหี้ยไม่คิดว่าจะน้ำตาไหลอะน้ำตาไหลแล้วทำไม The Movie คุณภาพมันมีมันมีน้ำตาแบบนี้แล้วอะถ้ารีวิวรีวิวนะ สนุกมากๆ แล้วก็มันอินอะอินแล้วก็แบบมันไม่ได้ร้องไห้ขนาดนั้นอะแต่ความรู้สึกของพีเคที่พีเคอะติดตามตั้งแต่โดเรมอนตอนเด็กๆอะมันน้ำตาคลออะแล้วแบบกูอะกูก็คาดหวังว่าเออภาคนี้จะไม่ให้กูร้องไห้นะเป็นเสือร้องไห้ แต่แบบมันไม่ได้ร้องแบบหนักขนาดนั้น คือว่าสนุกแล้วก็แบบครบอารมณ์มาก แต่ The Movie รอบนี้แบบดีนะดีมากเลยนะมาเป็น The Movie เรื่องใหม่ด้วยไม่ใช่เอามารีเมคเอามาอะไรพีเคก็ให้ให้สิบเต็มสิบเลยพีเคจะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งตอนแรกพีเคอะจองตั๋วใช่ไหมคนในโรงมันไม่เยอะเว้ยแล้วอยู่ดีโผล่มาจากไหนไม่รู้แม่งคนมาเข้ามาเยอะแม่งหัวล้อดังแม่งแบบเวลาที่เงียบนี่ก็เงียบมากเลยกูก็แบบหายกูไม่กล้าหายใจเลยอะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มาดูกันเยอะนะกูก็คิดว่าเอ้ยคนมาดูน้อยคนน่าจะไม่ค่อยมาดูอุ้ยมามาดูช่วงท้ายๆกันเยอะอะมาจองกันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งกันอะแล้วพี่เคมาอยู่คนเดียวอะตอนนั้นอะจองกันก็แบบพีเคว่าจะอยู่คนเดียว แต่มีคนนั่งอยู่ข้างๆเว้ยแล้วพีเคก็แบบเครียดเลยเนี่ย <laughs> แบบชิบหายแล้วเก่งจังเลยอะไรแบบเนี้ยก็ถือว่าสนุกมากๆ สนุกมากๆเลย จะร้องไห้ ตอนนี้กี่โมงแล้ววะ ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มครึ่งควรพีเคควรกลับคอนโด หรือว่าหนีเที่ยวต่อเลยไหมคือว่าคือว่าคุ้มละวันนี้วันนี้คุ้มคุ้มมากกับการเดทตัวเองนะคะผม แต่ ให้รางวัลตัวเองให้กินพิซซ่าว่ะทุกคน คือถามพี่พนักงานเรียบร้อยแล้วกูจำเวลาผิดเว้ยเขาปิดสี่ทุ่มตอนนี้เขาไม่รับออเดอร์แล้วไอ้เหี้ยแล้วกูแล้วกูไปสั่งงานให้พี่คะปิดห้าทุ่มใช่ไหมคะไอ้กูดูเวลาผิดไอ้เหี้ยสิบสิบ พี เอ็ม ก็คืออาสี่ทุ่มทุกคน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคน อันนี้ถือว่าสนุกสนุกกันมากๆเลย แล้วพีเคเพิ่งเพิ่งไปดูการแจ้งเตือนใช่ไหมพีเคไม่เคยคิดปิดการแจ้งเตือนอะเว้ยแบบถ้าชีวิตพีเคน้อยมากที่จะปิดการแจ้งเตือนเพื่อจะพาตัวเอง เอ้ยพักกันมาเยอะมากคือแบบคือรู้สึกผิดเลยอ่ะ เอาละแล้วให้กูกินอะไรดีวะ พิซซ่าตอนแรกว่าจะกินพิซซ่าไอ้เหี้ย ปิดแล้วอ่ะ โอเคทุกคนตอนนี้สี่ทุ่มสามนาทีนะคะผมก็ตัดสินใจแล้วว่าเราจะกินซิงคันเซนะคะผมซิงคันเซไม่ได้กินนานมาก เพราะว่าปกติพีเคไปกินซูชิโร่เพราะว่าไปกินแบบว่าสายพานอะไรแบบนี้เนาะแล้วพีเคอะตอนแรกอะพีเคลังเลว่าจะกินดองกิดองกิหรือว่าจะกินอย่างอื่นดี แต่ร้านมันร้านมันเริ่มปิดหมดแล้ว แล้วจู่ๆเพื่อนสนิทพีเคก็ทักมาบอกว่าเออ อยากกินข้าวด้วยอยากมาเจอแล้ว หายไปนานเลย ก็เลยแบบไหนๆและก่อนจบวอตก็มานัดกินข้าวกันที่อาซิงคันเซเนาะก็รอรอมันนั่นแหละโชคดีโชคดีนะวันนี้ที่ไม่มีคิวปกติแล้วอะร้านนี้มีคิวหนักมากเดี๋ยวไปวาที่โต๊ะกินเลยละกันเนาะเออกูได้กินข้าวกับเพื่อนละไอ้เหี้ยกูไม่ได้กินคนเดียวแล้วตอนแรกว่าจะกินคนเดียวแล้วก็กลับเลยแล้วก็นอนเลยเออมีเพื่อนมากินด้วยโอเคเจอกันครับ ดูมัน
อะไร
มาช้ามากไอ้เหี้
หาที่จอดอยู่
ย มาช้ามากครึ่งชั่วโมงไอ้เหี้ยควรจะถึงยี่สิบนาทีแล้วไอ้เหี้ย
อยู่ มึงขาน้ำท่วมแล้วก็รถติดอีก
โอเคสั่งกับข้าวเรียบร้อยแล้วทุกคนคือกูเพิ่งคุยกับเพื่อนใช่ไหมว่าเออวันนี้เราเดทกับตัวเองนะคล้ายๆว่าเสียกับเสียกับอะไรตอนแรกคิดว่าอะไร
อ่า แล้วตอนแรกกับตัวหนังเพราะว่าที่ เอส เอฟ ในใน เอ็ม บี เค ราคามันสูงอยู่แล้ว
ใช่แต่เสียกับกาชาปอง
แล้วเสียเท่าไหร่
ห้าร้อยห้าสิบครับ
แล้วแล้วมึงก็บ่นกับกูเงินไม่ค่อยมีแล้วอ่ะเงินจะ
เนินกูก็เดทกับตัวเองไงกูก็เลยใช้เต็มที่นี่นี่นี่ให้ดูให้ดู
อ๋อใช้เงิน เอ๊ะยังไม่แกะเลยใช่ปะ
ยังไม่แก่เลยเว้ยนี่นี่นี่ให้ใครว่าอันนี้ตัวอะไรบ้าง
งั้นมาแกะตรงนี้เลยมั้ย ตัวยี่
น่าจะให้น้องน้องชอบใช่กูส่งให้น้องกลับได้กลับได้ของที่ต้องการแต่ส่งของกับตัวเองอันเนี้ยได้ตัวเหี้ยๆมากนี่
โอ้คุโรมิ โอ
น่ารั้กแล้วสีฟ้าน่ารักมากแล้วตัวมึงจำตัวสีชมพูได้ป่ะที่กูส่งคลิปให้มึงอ่ะไอเนี่ยอ่ะลองกดดูขอบคุณนะคะนางพริกมวยมาละ
อ่ะอ่ะ โอ้ขอบคุณครับผม เดี๋ยว ขอขอแกะก่อนนะ
เนี่ย
มันน่ารักอยู่นะ
ดูดิน่ากินมากเลยเดี๋ยวรออาหารมาเต็มโต๊ะก่อนโอเคดู ของสั่งมาหมดละรู้สึกว่ากูน่าจะเลี้ยงกับข้าวให้เพื่อนมากกว่านะเอาแต่แดกนะคะผมไม่กินไม่ไม่ไม่ส่งใจอะไรเลยมึงสั่งอะไรมา
อันนี้สั่งเป็นข้าวหน้าหมูมีแซลมอนเออไม่ใช่เออเป็นอะไรว่าซูซูชิเบคอน
อ๋อ
strip สองมีแซลมอนสามแค่นั้นเอง
อ่ะ นี่ไม่ได้กินซูชิโร่นานมากเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เซ็งเซ็งเซ็ง
อย่านะไอ้เหี้ยอย่านะไอ้สัส
เคเคก็ขอบคุณมากๆเลยที่ดูคลิปจนจบนะเราขอไปกินข้าวอะไรก็ก็คือว่าจบรถโดยการกินข้าวละกันเนาะคือว่าเคี่ยวดึกมากเลยอะปกติไม่เคยเคี่ยวดึกขนาดนี้เลยนะปกติเคยเห็นกูเคี่ยวดึกขนาดนี้ไหม
ไม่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 
ไม่เลยเนาะไม่เลยอะใช่ใช่นานๆทีเลยแล้วกูก็อยู่แต่ในห้องโอเคไปละขอบทุกคนบ๊ายบายขอบคุณมากๆเลยนะครับเจอกันครับผม
นานๆทีนานๆทีดีกว่า